วันนี้สำนักพระราชวังได้เปิดให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวที่เข้ามาในประเทศไทยแสดงความอาลัยสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่ 2 ซึ่งมีคนทยอยเดินทางไปตลอดทั้งวัน นักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติที่เดินทางมาท่องเที่ยวพระบรมมหาราชวัง นำดอกกุหลาบสีขาวผูกด้วยริบบิ้นสีดำที่เจ้าหน้าที่จัดไว้ นำมาแสดงความอาลัยหน้าพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่ 2 แห่งสหราชอาณาจักร ที่ประดิษฐานบริเวณประตูมณีนพรัตน์พระบรมมหาราชวัง ขณะที่บางคนใส่ชุดดำเดินทางมา บางคนมาพร้อมกับคณะ โดยหลังจากทราบข่าวการเสด็จสวรรคตรู้สึกเสียใจ เมื่อทราบว่ามีการเปิดให้ประชาชนร่วมแสดงความอาลัยด้วยความรำลึกถึงพระอัจฉริยภาพของพระองค์และการครองราชย์ยาวนานจึงตั้งใจมาร่วมแสดงความอาลัย
เก่งหลายๆอย่างหลายๆเรื่อง
ค่ะเก่งหลายๆอย่างค่ะ
การครองบัลลังก์เรามันวิถีชีวิตของเขามันทำให้เราดูได้หลายๆอย่างหลายๆด้านเอาไปปรับใช้ในชีวิตของเราได้ค่ะ
ชอบค่ะ
ประทับใจท่านเป็นผู้หญิงเก่งอะค่ะไม่มีใครเทียบ ทานท่านได้ในโลกนี้เป็นผู้หญิงที่เก่งที่สุด นะ เก่งทุกด้านและสวยด้วย เป็น อะไรที่ชอบอะชอบดูท่านอะไรเวลา มีคลิปหรืออะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ชาวฟิลิปปินส์ที่เดินทางมาท่องเที่ยวในไทยคนนี้บอกว่าแม้ไม่ใช่คนอังกฤษแต่รู้สึกเสียใจพร้อมเล่าความประทับใจที่มีต่อพระองค์
Feel very sad about the death of the Queen because we just lost one of the great leaders of the world. And I'm not British, but the Queen's influence spans farthest region of the world, even the Eastern Hemisphere. And she's one of the longest reigning monarchs, and she has been a very good inspiration for us all.
สำนักพระราชวังได้เปิดให้ประชาชนนักท่องเที่ยวต่างชาติและหน่วยงานต่างๆแสดงความอาลัยสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่ 2 แห่งสหราชอาณาจักรที่บริเวณประตูมณีนพรัตน์ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาไปจนถึงวันที่ 25 กันยายนนี้ โดยขอให้ผู้ที่มาโปรดแต่งกายสุภาพครับ